สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมจะลงคลิปทุกวันนะครับ ผมขอบขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดนะครับ และคนที่ติดตามผมมาตลอดนะครับคือเป็นพระบ้านๆจริงๆครับคือพระบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ พวกพี่ดูก็น่าจะดูกันออกนะครับ มาพบองค์แรกเลยครับ เดี๋ยวแป๊บเดียว เป็นปู่ทวด พี่ดูเนื้อนะครับ เนื้ออะไรครับเนื้อทองเหลืองครับ แต่พี่ดูดินเบ้าดูความเก่าครับ พี่ดูดินเบ้าในซอกครับแล้วพี่ดูเนื้อ บัวดูหน้าดูตาท่านครับ ผมว่าแท้ดูง่ายนะพี่ พี่ไม่ต้องกลัวว่าทำไมผมหาพระ ได้เยอะจริงใช่ไหมครับคือตามข้างบ้านผมหรือตามจังหวัด <laughs> ผมไปหามาหมดแล้วครับ ของผมคือพระบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบกลืนไปหมดแล้วนะครับ แท้ดูง่ายนะพี่ผมว่าองค์นี้ ดูความเก่าดูธรรมชาติครับ ดูหน้าดูตาท่านครับ องค์นี้ขอสองพันห้าครับ พวกพี่จะปิดผมองค์ไหนพวกพี่บอกผมด้วยนะว่าว่าองค์ไหน อี พี ไหนราคาเท่าไหร่นะครับคือบางทีผมก็งงเหมือนกันนะครับ ถ้าพวกพี่บอกอย่างคือผมจะได้ไปดูถูกนะครับ จะคือผมได้จะ บอกพวกพี่ถูกว่ายังอยู่หรือว่าเขาปิดไปแล้วหรือยังไงครับ หรือพวกพี่จะต่อรองราคาอะไรคือพูดกับผมตรงๆได้เลยนะครับ คือผมตรงไปตรงมาอยู่แล้วครับ ต่อไปครับเป็นเตารีด แล้วพี่ดูตรงนี้ดินเบ้าติดนิดหนึ่ง ในซอก พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ พี่ดูรอยตะไบกลืนไปหมดแล้วครับ พี่เก็บของของดีไว้ ไว้ลูกลูกหลานแน่นอนครับ พี่ยังกลัวของดีทุกองค์ครับ คือผมเหมือนกันครับคือความที่ผมชอบนะครับคือมีของดีสมมุติเราเดินทางไปไหนคือ สบายใจครับ นี่มีผมผมพูดจริงๆเลยครับ ผมไม่ได้พูดว่าเล้าโลมว่าต้องอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับคือพูดถึงตัวผมเองนะครับ องค์นี้ขอสองพันห้าเหมือนผู้พวกพี่ที่ ไอ้เพิ่งเล่นภาพใหม่ๆดูภาพใหม่ๆนะครับ พวกพี่ดูความเก่าไว้เป็นหลักครับ นี่ผมผมไม่ได้สอนนะคือผมบอกครับเผื่อพวกพี่ไปเจอที่ไหนมานะครับ คือไม่ต้องซื้อของผมก็ได้เผื่อไปเจอที่อื่นหรือที่อะไรคือพวกพี่ถูกใจพวกพี่ดูครับ ดูเองเลยครับ พวกพี่จะได้ไม่โดนของเก๊ครับได้ของดีเอาไว้แขวนเอาพุทธคุณอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือพวกพี่จะเช่าของผมก็ได้นะครับ คือของผมแต่ละองค์ผมบวกราคาองค์ไม่กี่ร้อยนะครับคือผมกันต่อไว้แล้วครับ ถ้าไอหักต่อหักการต่อหรือว่าค่าส่งอะไรคือผมเหลือกำไรองค์ละสามสี่ร้อยสี่ห้าร้อยผมก็เอาแล้วครับ คือให้ผมอยู่ได้ครับ องค์นี้อาจจะรอไม่สวยนะพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ รอไม่สวยแต่ดูเป็นธรรมชาติดีนะครับคลาสสิกนะผมว่า แท้ดูง่ายนะพี่ พี่ดูรอยช่อ องค์นี้หล่อไม่สวยขอสองพันสามครับ เอาแขวนใช้พุทธคุณนะครับ ต่อไปครับ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะพี่ เนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงพิมพ์แต่งนะพี่ พี่ดูเนื้อหาก่อนนะครับ เป็นพิมพ์แต่งนะครับ พี่ดูการแต่งศิลปะการแต่งการแต่งครับ พี่ดูขอบข้างรอยตะไบกลืนไปหมดแล้วพี่ รอยประกบชัดเจนนะครับ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ พี่ดูด้านหลังครับ รอยตะไบกลืนมารอยติดทองด้วยนะพี่ เนื้อเมฆสิทธิ์หรือเนื้อเมฆพัดนี่พี่จำผมไว้เลยนะครับคือ เกไม่ได้นะครับเกยากเกยังไงก็ไม่เหมือนครับ คือเนื้อเมฆสิทธิ์เนื้อเมฆพัดนี่คือ ของสมัยโบราณคือเขาจะหุงเก้าวันเก้าคืนนะครับเขาเล่นเล่แปรธาตุอะไรไม่รู้ครับ ถ้าสมัยใหม่มา มาทำเก๊นะคือไม่เหมือนกันเลยครับคือ คือพระจะลั่นนะครับลั่นคือจะมีรอยร้าวอะไรคือจะไม่เหมือนพระโบราณนะครับ คือสูตรไม่เหมือนกันนะครับ พี่ดูองค์นี้รอยตะไบกลืนไปหมดแล้วครับ องค์นี้ขอสามพันครับ ต่อไปครับเป็นปั๊มซ้ำนะพี่ พี่ดูเนื้อหาครับ ดูรอยปั๊มดูหน้าดูตาท่านครับ ก็แท้ดูง่ายอีกอะพี่ พี่ดูด้านหลังรอยตะไบกลืนไปหมดแล้วครับ พระชาวบ้านนะครับคืออาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ น้อยนะที่ผมเจอมันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะคือพระชาวบ้านคือเขาแขวนใช้เอาพุทธคุณกันนะครับ แต่ก็มีนะครับแบบสวยกิ๊บก็มีเลยนะครับ องค์นี้ขอสองพันเจ็ดครับ ต่อไปครับเป็นพระกิ่ง องค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะพี่ น่าจะเป็นวัดสุทัศน์ วัดสุทัศน์ว่าวัดบวรนะครับหน้าตานี้ น่าจะวัดบวรนะพี่ พี่ดูเป็นเนื้อสำริดโคตรสวยอะ แท้ดูง่ายนะพี่ พี่ดูรอยตะไบกลืนไปหมดแล้ว เป็นพระกิ่งนะครับ องค์นี้ก็สามพันสามครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเตารีดปีศูนย์ห้าเนื้อแร่นะพี่ พี่ลองพิมพ์เข้าไปหาดูครับปู่ทวดเตารีดเนื้อแร่นะครับปีศูนย์ห้า เป็นเนื้อแร่นะพี่ แร่พวงกันไหมที่เขาพูดกันนะ คือที่ผมเคยเจอนะคือจะมีแร่แร่พวงอย่างนี้แล้วก็มีเนื้อตะกั่วนะครับแล้วก็มีแร่พวงผสมเนื้อตะกั่วก็มีนะครับผมเจอหลายองค์นะครับ เจอสององค์แล้วครับที่ไอเนื้อตะกั่วผสมแร่พวงครับ ไอ้นี้คือแร่เลยนะครับ คือองค์นี้แร่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ พี่ดูดินเบ้า รอยเก็บตะไบ พี่ดูรอยตะไบการเก็บตะไบครับ รอยช่อด้านล่างนะครับ เนื้อแร่นี่ขอสามพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่ องค์นี้สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นหูขีดนะครับ เนื้อดับนะองค์นี้ รอยกระเทาะไหมผมดูก่อน ผมก็ยังไม่ได้ส่องเลยครับ ส่องมานิดนึงครับ ยังไม่ได้ส่องละเอียดเลยครับ พี่ดูใครดูธรรมชาติครับ พี่ดูเส้นคอครับ คม เทดูง่ายนะพี่ พี่ดูด้านหลังไข่ครับ รอยลายนิ้วมือรอยลั่นครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะพี่ องค์นี้ขอสองพันหกครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดตัวทอนะพี่ พี่ดูเสี้ยนวิ่งดูผิวไฟในซอกครับ พี่ดูรอยปั๊มเดี๋ยว พี่รอยปั๊มรอยกระแทกไหม พี่ดูรอยปั๊มครับ ผ้าสวยนะพี่ พี่ดูตัวตัดด้านข้าง พี่จะเอาตำหนิตรงไหนครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งนะพี่ องค์นี้ขอสองพันเจ็ดครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านนี่ครับ องค์นี้ก็สวยนะพี่ องค์นี้พี่ดูหน้าดูตาดูเส้นคอท่านครับ ดูเสียบชัดเจนนะครับ องค์นี้ขอสองพันหกครับ ต่อไปครับ เป็นหลังหนังสือปีศูนย์ห้านะครับ หน้าอย่างนี้คือเป็นปีศูนย์ห้านะพี่ พี่ลองพิมพ์หาดูครับ องค์นี้เป็นปีศูนย์ห้าเลยนะครับ พวกพี่คงสงสัยไม่เคยเห็นกันใช่ไหมว่าทำไมหน้าแปลก พี่ลองพิมพ์หาดูครับ จะขึ้นมาเลยเป็นปีศูนย์ห้าเลยนะครับ พี่ดูรอยปั๊มดูเนื้อหา ดูความเก่าดูธรรมชาติครับ แล้วแท้ดูง่ายนะพี่ พี่ดูด้านหลังตัวหนังสือครับ ดูเสี้ยนวิ่งครับดูขีบปิ้นครับ เพียนขีบปิ้นไหม องค์นี้เป็นปีศูนย์ห้าเลยนะครับ แท้ดูง่ายนะครับ องค์นี้พิมพ์นี้ไม่เคยเจอองค์นี้ขอ สองพันเก้าร้อย ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อทับวัดอนงเนื้อเมฆสิทธิ์อีกนะพี่ แล้วพี่ดูเนื้อหา องค์นี้สวยนะพี่ องค์เล็กนิดเดียวนะน่าจะพาเลี่ยมทองแขวนนะสวยนะ แขวนไม่อายใครเลยอะ พี่ดูด้านหลัง ดูธรรมชาติครับรอยตะไบกลืนไปหมดแล้วพี่ แต่มืออาจจะสึกไปนิดนึงนะพี่ พระลอยใช้มาเสียดายอุ้ย ตกแตกนะครับเนื้อเมฆสิทธิ์นี่ องค์นี้ขอ สามพัน ครับ ต่อไปครับ เป็นเนื้อว่านอีกนะครับ องค์นี้ องค์นี้องค์นี้สภาพ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฮ้ยมีขีดด้านบนขีดด้านหูสองข้างด้วยนะพี่ องค์นี้เป็นพิมพ์ไหนครับ แต่ดูจากใครดูจากธรรมชาติแล้ว เก้าเจ็ดอะไรครับ แต่น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่มั้งครับพี่ แท้ดูง่ายนะพี่ รอยรูเสียบ อืมมีขีดสามขีดที่หัวครับ ไม่เคยเจอครับ องค์นี้ขอ สองพันสี่ ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อนวะนะพี่ ปีศูนย์ห้าเป็นเฉลิมพลนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวะเฉลิมพลนะพี่ พี่ดูหน้าดูตา พี่ดูด้านหลังครับ แท้ดูง่ายนะครับ องค์นี้ขอ สี่พันห้าร้อย ครับ ต่อไปครับ นี่พี่เคยเห็นหรือเปล่า เป็นปู่ทวดสองหน้านะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ เป็นเนื้อเงินนะพี่ แล้วเนื้อเงินนี่แปลกนะ มียาขัดแดงด้วยนะครับ ที่ผมเคยหาพระมาผมเพิ่งเจอองค์แรกนะพี่ เป็นเนื้อเงินนะครับ และเป็นสองหน้ามียาขัดแดงนะพี่ พี่ดูหน้าดูตาอาจจะผ่านการใช้มานิดนึงนะครับ แต่รอยตะไบกลืนไปหมดแล้วพี่ พี่ดูคราบฝุ่นครับ คราบหยักใยพี่เห็นคราบหยักใยไหม นี่ผมดูเป็นเนื้อเงินเลยนะพี่ อืม พี่ดูมียาขัดแดงด้วยนะครับ และเป็นปู่ทวดสองหน้านะพี่ แล้วพี่ดูรอยตะไบกลืนไปหมดแล้วครับ นั้นพี่ดูเห็นรอยช่อไหม เนื้อแร่ก็ไม่ใช่นะครับ นี่เนื้อแร่จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ผมดูเป็นเนื้อเงินเลยนะพี่ เนื้อเงินสองหน้าแล้วมียาขัดแดงนะครับ พี่เคยเจอด้วยผมไม่เคยเจอเหมือนกันครับ ตัดเกี้ออกไปได้เลยครับ นี่แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เป็นเนื้อเงินนะพี่มียาขัดแดงด้วยนะ แล้วพี่ดูความเก่าดูธรรมชาติครับ เก่านะพี่ องค์นี้ขอห้าพันห้าครับ และพระองค์สุดท้ายครับ เป็นพระกิ่ง น่าจะเป็นวัดสุทัศน์เลยนะครับ แล้วพระโคตรสวยอะพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ หลวงพ่ออาจจะสึกสักนิดนะ พี่ดูหน้าดูตา โอ้ย ขาคิด ขาเป็น <laughs> เนี่ยตะคริว ผ้าสวยนะพี่ พี่ดูก้นถ้วยด้วยนะ มีรอยจานด้วยนะพี่ อุ๊ยผมเพิ่งเพิ่งเห็นนะว่ามีรอยจานด้วย รอยจานกลืนไปหมดแล้วพี่ สองสี่กว่านะครับ พี่ดูความสวยดูธรรมชาติครับ องค์นี้ขอสี่พันห้าครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าพวกพี่สนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ